ช่วงนี้พี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอื่นๆ ที่ไปเฮ็ดงาน กลับมาภูมิลำเนาหรือเส้นทางที่ต้องใช้การเดินทางโดยรถไฟ
ค่ะ
บางส่วนเองนี่จองตั๋วมาแล้ว
บางคนจองบ่ทันก็มีพ่อตัว
นะครับ จองบ่ทันแต่มาก่อน เดี๋ยวขากลับนี่เดี๋ยวไปหาเอาหน้างาน
อา ค่ะ
ไปไปจับจูดเอาเพิ่นว่าจังซี่นะครับ แต่สิ่งสำคัญบางคนบอกว่าไปตามมาแล้วตั๋วเต็ม
อืม
มีคนแชร์มีคนบอกว่าส่งตั๋วต่อนะครับ อาจจะเป็นการหลอกลวงกันได้
ค่ะ
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่นออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ระวังเรื่องของตั๋วปลอมนะครับ อย่าซื้อกับบุคคลภายนอกหรือทางโซเชียลมีเดีย เพราะอาจจะถือการที่จะหลอกลวงกันได้มิฉะนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางการรถไฟเองก็บอกว่าให้ติดต่อนะครับ เรื่องของอ่าสถานีรถไฟโดยตรงกันได้ รายละเอียดเป็นจังไดติดตามจาก อ้ายแคนบอกข่าวครับ
น้องกับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก็สิมีผู้ใช้บริการรถไฟหลายครับ ตอนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ว่ามีประชาชนตกเป็นเหยื่อจากการซื้อตั๋วโดยสารปลอม จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าผู้โดยสารได้ซื้อตั๋วมาจาก เฟซบุ๊ก ครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่นก็เลยฝากเตือนผู้โดยสารโปรดระมัดระวังในการซื้อตั๋วโดยสารจากบุคคลภายนอกหรือว่าทางโซเชียลมีเดียที่บ่แม่นเพจของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะอาจจะเป็นตั๋วโดยสารปลอมบ่สามารถใช้งานได้รวมไปถึงอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างเป็นพนักงานการรถไฟ เอาตั๋วโดยสารไปขายต่อเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายครับ ตอนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดแล้วครับ ได้ประสานกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีแล้ว พร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ซื้อตั๋วโดยสาร ผ่านช่องทางของการรถไฟ ที่สถานีรถไฟทุกหม่องทุกบ่อนทั่วประเทศหรือว่าทางเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชัน ดีทิคเก็ต เท่านั้นครับ มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับในช่วงของการรณรงค์เรื่องของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับจนถึงวันที่
เทศกาลสงกรานต์
สิบเจ็ด เมษายนนี่แหละนะครับที่สำคัญคือต้องซอยกันนะครับในการทั้งเรื่องของการเมาไม่ขับดื่มไม่ขับเคารพกฎจราจรขับรถไม่เร็วนะครับมีวินัยจราจรมีน้ำใจให้กันอย่าใจห้อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ